พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าโครงการ Smart Safety Zone 4.0 กันหน่อยค่ะ หลังจากที่วันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าจะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลที่ปรึกษาสบ9สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปอะค่ะ ไปตรวจเยี่ยมโครงการในพื้นที่รับผิดชอบของสน.ลุมพินี ที่ได้มีการจัดทำราชประสงค์เซฟตี้โซน โดยในวันนี้มีพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีโสภณสารพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 พันตำรวจเอกภพธรจิตมั่นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 พันตำรวจเอกจักรกฤษโฉสูงเนิน ผู้กำกับการสน.ลุมพินี พันตำรวจโทโรจนินทร์ ทิติภัสรางวงศ์รองผู้กำกับการงานจราจร รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสถานทูตของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตัวแทนผู้ประกอบการนะคะ ที่ได้มาเข้าร่วมที่ห้องประชุมราชดำริ 1 อาคารเกสรค่ะ สำหรับในพื้นที่ของสน.ลุมพินีนะคะ ถือว่าเป็นย่านธุรกิจสำคัญใจกลางกรุงเทพมหานคร มีทั้งโรงแรม 5 ดาว ห้างสรรพสินค้า แล้วก็โรงเรียนต่างๆ ที่มีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจอะค่ะ ที่ดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยโครงการนี้เป็นการสร้างเครือข่ายป้องกันอาชญากรรม มีการดำเนินการร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ที่จะร่วมกันวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัย รวมถึงมีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ทั้งการตัดแต่งกิ่งไม้ให้โล่งต่อการมองเห็น การทาสีตีเส้นจราจรให้เด่นชัด บนถนนนะคะ รวมถึงมีการติดเสาไฟฟ้าส่องสว่างตามเส้นทางหลัก แล้วก็ปรับภูมิทัศน์จุดเสี่ยง นอกจากนี้ยังได้กำหนดแผนป้องกันอาชญากรรมในเชิงรุกด้วย อีกทั้งมีการนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ ก็คือการใช้กล้องวงจรปิดทั้งของภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็รวมถึงกทมด้วยค่ะ ตามเส้นทางสาธารณะรวมทั้งสิ้นแล้วกว่า 390 ตัว เพื่อที่จะเชื่อมโยงสัญญาณทั้งหมดไปยังสถานีตำรวจ โดยที่วันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้ลงพื้นที่ไปสร้างความเชื่อมั่น ไปสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ที่บริเวณหน้าศูนย์การค้า เดอะมาร์เก็ต ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านได้กล่าวนะคะว่า หลังจากเริ่มดำเนินโครงการมาได้ 3 เดือนนะคะ จากสถิติพบว่าการแจ้งเหตุอาชญากรรมลดลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงผลสำรวจจากประชาชนแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น ความหวาดระแวงภัยลดน้อยลง แล้วหลังจากนี้หลังวันที่ 1 ตุลาคม 64 พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านจะขยายโครงการนี้ไปทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าจะใช้ชื่อโครงการว่า 1 จังหวัด 1 Smart Safety Zone โดยที่ใช้งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านจึงฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะว่าโครงการ Smart Safety Zone ถือว่าเป็นโครงการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ริเริ่มและจะดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงต้องการที่จะสอบถามความเห็นของประชาชนทั้งประเทศนะคะว่าเมื่อทำไปแล้วประชาชนต้องการหรือไม่เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดโดยที่จะยึดหลักการก็คือประชาชนคือตำรวจตำรวจคือประชาชนที่จะเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยดังนั้นนะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ค่ะ 21 กันยายนช่วงเวลาตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับพิธีเปิดในโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ผ่านทางไลฟ์ Facebook ของทาง POLICETV ด้วยนะคะยังไงก็คุณผู้ชมติดตามกันได้นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น Virtual Event นะคะเป็นการเปิดงานรูปแบบใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์แต่ทั้งนี้เดี๋ยวเราพาผู้ชมไปฟังเสียงบางช่วงของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กันค่ะ
ติดตามตรวจสอบนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจนะครับในการดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone ทั้ง 15 พื้นที่ นะก็ว่าได้นะครับ วันนี้ณจุดนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นการตรวจติดตามตรวจเยี่ยมนะในการดำเนินการของราชประสงค์ Smart Safety Zone นะครับซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่ downtown เป็นพื้นที่แลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับ นะเพราะฉะนั้นจากการดำเนินการในห้วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับนะตามแนวคิดของท่านผบ.ตร.นะครับจะเห็นได้ว่าการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยประชาชนมีความเชื่อมั่นสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีความหวาดกลัวภัยลดลงแต่แน่นอนในพื้นที่ราชประสงค์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มี สถานการณ์ม็อบอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจได้ว่าความหวาดกลัวภัยของประชาชนมันจะอ่อนไหวนะครับนะไปตามสถานการณ์บ้านเมืองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็ได้ให้แนวทางไปแล้วว่าถึงแม้ว่ามีสถานการณ์ม็อบก็ตามนะครับนะแต่ว่าในพื้นฐานหลักนะครับนะของ ความปลอดภัยในพื้นที่เนี่ย เราต้องยึดโยงให้ได้นะครับเช่นในเรื่องของ การป้องกันอาชญากรรมพื้นฐานลักวิ่งชิงปล้นนะครับความหวาดกลัวภัยการรวมกลุ่มของวัยรุ่นการดื่มสุราต่างๆนะหรือว่าการตั้งกลุ่มในบริเวณทางขึ้นคอนโดมิเนียมนะหรือว่าการตั้งกลุ่ม วัยรุ่น นั่ง คุยนั่งดื่มสุรากันในพื้นที่บริเวณในพื้นที่ที่มุมอับต่างๆนะหรือว่าคนเร่ร่อนต่างๆนะฮะบริเวณใต้ทางใต้ สะพานลอยต่างๆนะครับนะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ผู้กำกับท้องที่นะครับสถานีตำรวจเนี่ยจะต้องทำในพื้นที่ที่คนหวาดกลัวอย่างนี้นะครับนะคำว่าหวาดกลัวภัยเนี่ยก็ต้องกลับเรียนว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกของประชาชนนะฮะบางครั้งเนี่ย เช่นประชาชนเดินมา3 ทุ่มนะครับนะเห็นว่ามีคน นั่งดื่มสุรากันอยู่บริเวณใต้สะพานลอยอย่างนี้นะครับความจริงแล้วไม่มีอะไรแต่ประชาชนอาจจะคิดอาจจะกลัวไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ในเรื่องของจุดที่เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับนะโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยผู้กำกับสปนะครับนะฟันเฟืองทุกส่วนจะต้องขยับและต้องไปทำให้ในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นจุดที่ประชาชนอ่อนไหวแบบนี้ต้องไม่มีนะครับจุดใดเป็นจุดเสี่ยงนะครับนะต้องทำให้เป็นจุดไม่เสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการดำเนินการโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของท่านผบ.ตร.นะครับที่นำการทำงานเชิงรุกนำการปราบปรามนะครับการทำงานเชิงรุกก็คือการป้องกันนะฮะนำการปราบปรามนะครับการป้องกันเนี่ย มีผลดีในแง่ที่ประชาชนเนี่ย มีความต้องการการป้องกันมากกว่าการปราบปรามเพราะว่าเหตุไม่เกิดนะประชาชนไม่เสียหายเป็นการทำงานที่ตรงกับใจของประชาชนนะและอย่างผู้ต้องขังก็ไม่ล้นเรือนจำไม่ล้นคุก ปัญหาสังคมก็ไม่มีตามมานะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ท่านผบ.ตร.ท่านริเริ่ม เดิมโครงการตำรวจ โครงการ Smart Safety Zone เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ เมื่อก่อนเรามีโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ก็คือการทำให้ประชาชนรักและเข้าใจตำรวจ แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีนวัตกรรมไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้นะครับไม่มี AI นะวันนี้เมื่อมีนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีนะครับนะบ้านเมืองเจริญก้าวหน้ามีนวัตกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นท่านผบ.ตร.จึงต่อยอดเป็นโครงการ Smart Safety Zone ก็คือมีตำรวจประชาชนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรานำร่องในพื้นที่ 15 สถานีตำรวจนะฮะซึ่งผมก็ได้ไปมาแล้วทั้ง 15 สถานี จากการที่ตรวจติดตามทั้ง 15 สถานีจากการดำเนินการมา 2 เดือนกว่านะครับนะความเชื่อมั่นเนี่ยจะต้องผ่านที่ 80% ขึ้นไปความหวาดกลัวภัยจะต้องต่ำกว่า 40% ลงมา แน่นอนนะครับเราเพิ่งทำได้ 2 เดือนนะครับบางสถานีอาจจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างแต่ผมเน้นย้ำว่าสถิติจะต้องยึดตามความเป็นจริงเหตุเกิดต้องเป็นความเป็นจริงนะครับนะไม่ได้หมายว่า เราไปปั้นแต่งตัวเลขเองเมื่อไหร่เราปั้นแต่งตัวเลขเองความเดือดร้อนของประชาชน นอกห้องประชุมเนี่ยก็ยังมีอยู่ ถ้ากับทำโครงการนี้ไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นท่านผบ.ตร.เน้นย้ำในเรื่องของสถิติจะต้องเป็นไปตามความเป็นจริง แต่ภาพรวมทั้งหมดทุกสถานีนะครับวันนี้เนี่ยเมื่อดำเนินการมาแล้ว2 เดือนนะตัวเลขต่างๆเนี่ยความเชื่อมั่นดีขึ้นความหวาดกลัวภัยลดลงถึงแม้ว่าจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างไม่เป็นไรเพราะเราเพิ่งดำเนินการมาแค่2 เดือนแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ไปจนถึง 4-5 เดือนเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่าความหวาดกลัวภัย ลดลงจนถึงในสัดส่วนที่ต่ำกว่า 40% ความเชื่อมั่นก็จะมากขึ้นเกินกว่า 80% นะครับประโยชน์เหล่านี้ก็จะตกอยู่แก่ประชาชนทั้งหมดโดยแท้จริงหลังจากนี้หลังไว้1 ตุลาคมนะครับจากการสำรวจทั้ง15 พื้นที่นะครับประชาชนเนี่ยอยากจะให้ทำโครงการนี้ต่อเนื่องแน่นอนวันนี้ ท่านผบ.ตร.ท่านเน้นย้ำว่าที่ผ่านมาตำรวจเนี่ย ถ้าทำอะไรแล้วทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดประชาชนก็จะไม่เชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบ.ตร.จึงดำริให้โครงการนี้ต้องต่อเนื่องยาวนาน นะโดยมอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นหลัง1 ตุลาคมเนี่ยท่านผบ.ตร.จะขยายโครงการนี้ไปยังทั้งประเทศเป็นโครงการ1จังหวัด1 Smart Safety Zone โดยใช้งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับนะเพราะฉะนั้นหลัง1 ตุลาเนี่ยก็จะเพิ่มโครงการนี้ไปอีกแต่ส่วนที่ทำอยู่แล้วเช่นลุมพินีเนี่ยก็ต้องทำต่อและต้องเข้มแข็ง เช่นลุมพินีเนี่ยผมยกตัวอย่างว่า ในราชประสงค์ Safety Zone เนี่ยถ้ามีกล้องวงจรปิดอยู่ขณะนี้นะฮะวันนี้เรายืนอยู่เนี่ยสมมติมีกล้องวงจรปิดอยู่120ตัว หลังจากนี้ก็ต้องเพิ่มไปอีกเป็น200 300นะครับวันนี้จากการสำรวจโพลจะเห็นได้ว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นในกล้องวงจรปิดมาก เพราะกล้องวงจรปิดนั้นไม่หลอกใคร นะและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย เพราะนั้นยิ่งเพิ่มกล้องวงจรปิดมากเท่าไหร่แน่นอนกล้องวงจรปิดเป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง แต่ความมั่นใจอุ่นใจของประชาชนก็จะมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะก่ออาชญากรรมของ อาชญากรต่างๆก็ลดลงไปนะครับนะที่ไหนที่มีเทคโนโลยีมากมีกล้องวงจรปิดมากการกระทำความผิดก็จะลดลงนะเพราะว่าโอกาสมันก็จะหายไป นะครับเพราะฉะนั้นหลัง1 ตุลาเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นทั่วทั้งประเทศนะครับก็กราบเรียนฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในเรื่องของโครงการ Smart Safety Zone เป็นโครงการที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบันเนี่ยริเริ่มแล้วต้องการที่จะ สอบถามความเห็นของประชาชนทั้งประเทศว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องการหรือเปล่า นะ วันนี้การทำอะไรต่างๆเนี่ยเราทำโพลสำรวจ นะว่า ประชาชนต้องการตรงไหนเช่นประชาชนต้องการให้ทำ เมืองนี้แต่ตำรวจไปทำเมืองนี้ไม่มีประโยชน์ประชาชนต้องการให้ทำท้ายซอยตำรวจไปทำปากซอยก็ไม่เกิดประโยชน์ วันนี้หลักการคือตำรวจคือประชาชนประชาชนคือตำรวจ นะฮะประชาชนก็คือตำรวจคนแรกสายตรวจคนแรกนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบ.ตร.เน้นในการลงไปชุมชนให้มากขึ้นการมีส่วนร่วมการเป็นหุ้นส่วนให้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เวลาบ่าย 3อยากจะให้ประชาชนเข้าร่วมรับฟังให้มากนะครับนะในการซูมนะฮะซึ่งผมก็มีประชาสัมพันธ์ไปหลายช่องทางแล้วนะครับนะท่านสามารถตรวจสอบติดตามได้ทางPOLICETVก็ได้นะครับว่าท่านจะสามารถเข้าได้ทางช่องทางไหนนะครับแล้วอยากให้ประชาชนเข้ามารับฟังเยอะๆเมื่อประชาชนรับรู้เข้าใจก็สามารถจะแจ้งได้ถูกช่องทางนะครับเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยในชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ไปถึงระดับสังคมชาติได้มากขึ้น ครับ